สวัสดีครับกับผมนายสุริยันสุธรรมานะครับครูกศนตำบลโนนเมือง วันนี้ผมจะมาแนะนำแหล่งเรียนรู้นะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไร่เย็นรักษานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ เลขที่นะครับ217 หมู่ 5ตำบลโนนเมือง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมเชิญตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของไร่นะครับ เย็นรักษาซึ่งเป็นคุณแม่นะครับ ขอให้คุณแม่แนะนำตัวด้วยครับ
ค่ะดิฉันนางวรนิพาเย็นรักษานะคะเป็นประธาน ศูนย์ไร่เย็นรักษานะคะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ตั้งแต่ปี58มาเราก็คิดว่าเราจะทำอะไรมั่งที่จะสามารถ เลี้ยงตัวเองได้เหมือนที่เรามีเงินเดือนประจำค่ะก็เลยมา ที่แรกก็มาวางแผนคิดว่าจะปลูกอ้อยนะคะตอนนั้นหนองบัวลำภูมีโรงงาน มาตั้งที่หนองบัวลำภูใหม่ๆก็เลยเราก็เห็นคนอื่น ทำงานทำอ้อยได้เงินเราก็อยากทำเหมือนเขามั่ง ทีนี้พอดีเรามาทำอ้อยได้ประมาณเรามีที่ประมาณ16ไร่นะคะที่แปลงนี้16ไร่ พอดีเราคิดว่า16ไร่มันคงไม่พอกินเหมือนที่เราทำงานตอนนั้นเราเงินเดือนเรา ขาด ปี57 58นะเงินเดือน ขาดอีกประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ18,000นะแต่ก็จะถึงได้18,000เราคิดว่าถ้าเรามาทำงานที่บ้านเราจะทำยังไงถึงได้18,000เหมือนเราที่ทำงาน เราก็มองว่าตอนนั้นอ้อยมันราคาดีแล้วก็ มาทำของตัวเองทั้งหมดเลย16ไร่ แล้วก็มาเช่าน้องสาวประมาณเกือบ หลายไร่เหมือนกันแล้วก็เป้าหมายแล้วก็คือ50ไร่ แต่สุดท้ายมันก็ล้มเหลวหนึ่งเราไม่มีเครื่องมือสอง แรงงานเราไม่มีเพราะตอนที่นั้นไอ้คนในชุมชนเนี่ยเขายังตัดอ้อยหรือปลูกอ้อยทำไม่เป็นนะ รถขนรถอะไรก็ไม่มีสุดท้ายเราก็ต้องขาดทุนก็กลับมาเป็นหนี้ หนี้อะไรหนี้เราซื้อรถอีแตนจะบรรทุกที่จะมาขนรถขนอ้อยเข้าโรงงานนะคะ หลังจากนั้นเราก็มองว่าเอ้ยหลังจากอ้อยแล้วอีกหนึ่งมันใช้สารเคมีเราจะทำอะไรดีเราก็เลยมามองพืช ไอ้ มะนาว
ครับ
ตอนนั้นก็มะนาวในวงบ่อก็ฮิตเหมือนกันเท่ากับว่าเราวิ่งตามกระแส
ครับ
พืชตัวที่สอง เราจะทำไงอ่ะเราจะปลูกพืชอะไรที่ไม่ใช้สารเคมีเราก็เลยมองไปที่ไผ่นี่เราจะปลูกไผ่บงหวานกับบงขมไอ้ไผ่บงหวานกับไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงมันจะขม ก็มาคิดมองกันว่าสมัย ปัจจุบันนี้ไอ้ คนเราอ่ะ หมายความว่าชอบอะไรที่มันง่ายๆหน่อไม้ก็ไม่ต้มนานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องวางแล้วก็เลยวางแผนปลูกไผ่บงเลี้ยง ไผ่หวานกับไผ่เลี้ยงตั้งแต่ปี58หลังจากนั้นเราก็ ทำไปเรื่อยๆก็โอเคก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ แต่ถามว่า มีเงินเป็นก้อนเหมือน ที่เราทำงานไหม มันไม่ใช่ค่ะมันแค่เราพออยู่พอกิน แล้วก็ ทำให้เรามีรายได้ทุกวัน แต่ไม่มีเป็นก้อนเหมือนที่ได้เงินเดือนไม่มีโบนัสหมายถึงว่าเราทำหรือถึงเราได้อะไรเงี้ย รายได้ส่วนมากก็ เป็นไผ่ นี่มันก็สิ
อ๋อ
อบแล้วชื้นนะคะ
ปิดไปครับเนี่ย ปิดไป
ติดแล้วค่ะ
โอ
มันต้นก็ไปปลูกได้เลยมันก็จักนอนก็สิซ้ำพุ่นแหละค่ะ
้ โอ้ อันนี้ตอนคนละรุ่น
ค่ะคนละรุ่นเราก็ในที่หลังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ปี58นอกจาก
อ๋ออ๋อ
เขาขายหน่วยแล้วเขาก็ยังตอนกิ่งพันธุ์ขายนะคะ ค่ะก็ปัจจุบัน ก็โลละ50 บาทก็ส่งที่มี ลูกค้ารับประจำที่พี่เฮ็ดน้ำปั่นประมาณ3 ล้านอยู่ ในบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อครับ
หมู่บ้านก็ไปส่งเพิ่น2 กิโล
อืม
ค่ะเป็นหมูหลุมพอดีมันเป็นพื้นที่ต่ำก็เลยถมระวังหัวนะคะอาจารย์ อันนี้หมูดำภูพาน หมูดำ
เบอร์ซ่านด้วยนี่
หมูดำภูพานเกิดจาก 4 สายพันธุ์
อืม
ที่ออกงานนั่น กรุงเทพก็เลยไปซื้อมา ค่ะนั่นก็เลย อันนี้เป็นโครงการ ปุ๋ย ของสปสเพิ่นมาสนับสนุนเป็นกลุ่มข้าวอินทรีย์ ก็คือจะปลูก หากินยากนี่แม่ก็เลยว่ามาในนี้จำ บอกว่าอนาคตก็เลยว่าสิเอาอัน เรื่องน้ำว่า เป็นรักแน่น่ะนะเพราะว่าหนึ่งมันบ่ใช้เวลา ดูแลหลายกับปลูกทิ่มไว้จังซี่นะคะ
อันนี้คือสวนป่า
อันนี้เป็นสวนป่า2 ไร่เป็นของโครงการอป ปลูกป่ามีค่าตอบแทน
อ๋อครับ
ต้นละ4 บาท
ต้นละ4 บาท
ค่ะค่าไถ ไร่ละ300ค่าปลูกต้นละ400
ครับ ทั้งปีบอกข้างแม่ให้แค่เดียว
ค่า ปีหนึ่ง
ปีหนึงก็
เป็นเวลา3 ปี
ครับอ๋อไข่ทุน
ค่ากันไฟค่าตัดหญ้านั่น
ครับ ครับ
ปีละ 400กับปีแรกเราจะได้1,100
ปีละ 400 ครับ
ปีต่อไปเราสิได้แต่ค่าตัดหญ้าเป็นเวลา3 ปี หลังจากนั้นก็
ครับ
ค่ะอากาแซมอย่างหน้าอนาคตว่าอยาก เฮ็ดโคกเก็บเห็ด
<laughs>
<laughs> ค่ะ ก็พอได้กินก็บ่ ได้ขายเป็นใดเพราะว่าบ่เป็นนักการขาย แจกพี่แขกค่ะสำหรับไร่เย็นรักษาเนาะค่ะก็ มันอยู่ระหว่างสถานที่ก็คืออยู่ระหว่าง บ้านโนนสว่างบ้านโนนสง่ากับบ้านโนนสวรรค์ มันสิเข้าได้สองทางเนาะค่ะถ้ามาจากนากลางเขาก็มาทางโนนสวรรค์ แล้วก็สิมีอนามัย มีถนนซอยน้อยๆก็แวะเข้ามาเลยค่ะก็สิมีเห็นป้าย ตามเลยมองเห็นง่ายส่วนทางนี้ก็ เขาเรียกว่าถนนเกษตรโนนสวรรค์ โนนสง่าค่ะมา ถ้าผู้ใดอยาก มีเวลาก็แวะเข้ามาเบิ่งค่ะสำหรับไร่เย็นรักษาก็มี ฐานเรียนรู้หลายอย่างก็หนึ่งก็คือ ฐานปศุสัตว์ก็สิมีงัว มีไก่มีหมูดำภูพาน ค่ะก็ฐาน แล้วก็ ก็มีฐานในบ่อแก๊สชีวภาพ ตรงนั้นก็มี โคกหนองนาเนาะค่ะก็สิมีปลูกป่า อย่างแล้วก็มีบักนาวในวงบอแล้วก็มีบงหวานมีไผ่เลี้ยง ค่ะฐานกำลังสิแล้วเรากำลัง เริ่มสร้างอยู่ก็คือเลี้ยงหอยขมเนาะค่ะปัจจุบันก็คือว่าหอยขมอ่ะ น้ำไอ้ลำห้วยลำหยางนี่มันตายหมดเพราะว่ามัน ถึกยาคายาที่น้ำไหลลงไปเนาะค่ะ เฮาก็เลยว่าเฮามาอนุรักษ์ไว้เลี้ยงเฮาที่ว่า ในพื้นที่เฮาที่มันปลอดภัยเนาะเพราะว่าสวนเฮามันเป็นเกษตรอินทรีย์ ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปแหล่งเรียนรู้ ไร่เย็นรักษานะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณ คุณแม่นะครับ วันนี้พาเรียนรักษามากนะครับ